ปาเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตะเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
เจริญพรคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านลานแหลมทุกท่าน เนื่องในโอกาสเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางโรงเรียนบ้านลานแหลม โดยท่านผอ.อมรรัตน์ พีรชัยเตโช ก็เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียน แม้ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ จึงได้มอบหมายให้คุณครูและพระอาจารย์ทำการสอนนักเรียนโดยการอัดคลิป และนำไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนได้ศึกษากันอยู่ที่บ้าน อันนี้เป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาดีที่มีต่อลูกศิษย์ เป็นความปรารถนาดีที่ต้องการให้นักเรียนนั้นได้รับความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมและจริยธรรม เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนคงจะมองเห็นคุณค่า คงจะมองเห็นความหวังดีของคุณครูที่มีต่อลูกศิษย์ทุกคน เมื่อนักเรียนมองเห็นคุณค่ามองเห็นความดีของคุณครูทุกคน แล้วนักเรียนก็ควรที่จะกตัญญูตอบแทน กตัญญูกตเวทีตอบแทน ท่านผู้มีพระคุณ เพราะว่าความเป็นครูนั้นไม่ใช่แต่ว่ามาสอนนักเรียนให้ได้รับความรู้อย่างเดียวเท่านั้น คุณครูนั้นเปรียบเสมือนบุพการีที่สองของนักเรียน เพราะว่าคุณครูนั้นก็อยู่กับลงอยู่กับนักเรียนเอ่อแทบจะทั้งวัน คอยประสิทธิ์ประสาทวิชา คอยให้ความรู้ คอยอบรมสั่งสอน ให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีคุณธรรม และนำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนนั้น นำไปประกอบอาชีพที่สุจริต และประสบความสำเร็จในอนาคต คุณครูคอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรา ต้องคอยอดทนเรา นะเป็นเด็ก ส่วนใหญ่ก็จะดื้อ คุณครูก็ต้องมีทุกอย่าง มีความอดทนอดกลั้น มีความ เมตตากรุณา มีน้ำใจ คอยช่วยเหลือ โอบอ้อมอารี เป็นทุกอย่างให้กับนักเรียนไม่ต่างจาก พ่อแม่จริงๆเพราะฉะนั้นนักเรียน ต้องรู้จักที่จะ กตัญญู และกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ ก็คือคุณครู คำว่ากตัญญูนั้นแปลว่ารู้คุณ ต่อผู้มีพระคุณ คำว่ากตเวทีนั้น แปลว่ากระทำการตอบแทน ต่อผู้มีพระคุณ รวมความว่าคำว่ากตัญญูกตเวทีนั้น แปลว่ารู้คุณ และกระทำการตอบแทนต่อผู้มีพระคุณ เนื้อหาที่อาจารย์จะนำมาสอนในวันนี้ ก็คือ กตัญญูกตเวทีต่อคุณครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นั้น ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่ นักเรียนเจออยู่ทุกวัน ไม่รู้ว่าจะชอบคุณครูบ้างหรือว่าไม่ชอบคุณครูบ้าง ก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆ คุณครูรักลูกศิษย์ทุกคน คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ หวังดี เอาใจใส่นักเรียน เพื่อที่ต้องการให้นักเรียน เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่มีความรู้ เป็นเด็กที่มีคุณธรรม เป็นคนดีในสังคม เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อนักเรียนเรียนศิลปะวิทยาต่างๆมีความรู้มากมาย ครูก็ภูมิใจ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ดี ไม่ได้เป็นคนที่มีคุณธรรม ถามว่า อันนี้เป็นความสำเร็จของคุณครูไหม ก็ไม่ได้เป็นความสำเร็จนะ เพราะว่าครูต้องการให้นักเรียนเนี่ย เอ่อ นอกจากมีความรู้ นอกจากมีคุณธรรมแล้ว ก็ต้องเป็นคนที่ดีด้วย บางคนมีความรู้แต่ว่านำไปใช้ในทางที่ผิด เรียกว่าไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรม คุณครูก็ไม่ภูมิใจในตัวลูกศิษย์ เพราะฉะนั้นคุณครูเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท วิชาความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนควบคู่ไปกับคุณธรรมด้วย คุณครูจะดีใจที่สุด เมื่อนักเรียนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนดีมีคุณธรรม เป็นความภาคภูมิใจของคุณครู เพราะฉะนั้นนักเรียนคุณครู ทำหน้าที่สอนนักเรียน ตั้งแต่เด็กจนโต สอนให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ สอนนักเรียน ให้รู้จักคิดเลขสอนนักเรียนให้พูดภาษาจีน พูดภาษาอังกฤษ สอนวิชาสังคมสอนวิชา การงานประกอบอาชีพต่างๆเรียกว่าสอนนักเรียนทุกอย่าง ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนมีความรู้ นะและนักก็นำไปประกอบอาชีพเป็นคนดีของสังคม คุณครูมีแต่ความปรารถนาดี ให้กับนักเรียน ตลอดเวลา คอยโอบเอ่อ โอบอุ้ม นักเรียนเมื่อนักเรียนนั้น เสียใจหรือว่านักเรียนนั้น มีความผิดทำความผิด คุณครูคอยปลอบประโลม นักเรียน ไม่ว่านักเรียนนั้นจะทำการผิดพลาดอะไร คุณครูก็ไม่เคยที่จะ มาซ้ำเติมนักเรียน มีแต่คอย ช่วยให้คำปรึกษา คอยแก้ไขปัญหาต่างๆให้นักเรียน เพราะฉะนั้นคุณครู คือ ผู้ที่ ให้คำปรึกษานักเรียน และมีความ เมตตา ให้นักเรียนนั้น เป็นเด็กที่ดี ไม่มีการ แนะนำให้นักเรียนนั้นไปในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของคุณครูโดยการที่ รู้คุณแล้ว แล้วก็ กระทำการตอบแทนผู้มีพระคุณ อันนี้ จะได้ชื่อว่าเป็น บุคคลที่รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเรียกว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบแทนบุญคุณของคุณครูโดยหลายประการ ดังที่พระอาจารย์จะ บอกมาอย่างนี้ สำหรับการตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ สำหรับครูบาอาจารย์นั้น เมื่อนักเรียน เห็นคุณครู สอน นักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน เชื่อฟัง เชื่อฟัง คำสั่งสอนของคุณครู อยู่ในโอวาทที่คุณครูกล่าวสอน อันนี้ทำให้คุณครูรู้สึก ดีใจที่นักเรียนนั้นตั้งใจเรียน เป็นการตอบแทนประการแรก ประการที่สอง เมื่อคุณครูสอนแล้ว ก็ต้อง ตั้งใจเรียน ตั้งใจศึกษา เพราะว่า คุณครูนั้นก็ให้ความรู้เราอย่างเต็มที่ สอนเราเรียกว่า หมดทุกอย่าง ไม่มี บิดเบือนไม่มี กักเอาไว้ ต้องการที่จะให้นักเรียนนั้น มีความรู้ถ่ายทอดไปอย่างเต็มที่ เมื่อคุณครูสอนเราแล้วเราก็ต้องตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ อันนี้เป็นประการที่สอง ส่วนประการที่สามนั้น ก็คอยช่วยเหลือกิจการงานของครูเช่น เห็นคุณครูถือของมา ก็ ไปช่วยคุณครูหยิบจับ ยกของถือของช่วยคุณครูทำความสะอาดโรงเรียน ช่วยแบ่งเบาภาระ ของคุณครูไม่ต้องให้ไม่ต้องให้คุณครูนั้น เหนื่อยเกินไป แค่นี้ นะก็ทำให้คุณครูนั้น มีความสุข มีความภูมิใจ อยากที่จะสอนนักเรียนต่อไปนานๆแต่สิ่งที่ สำคัญที่สุด สิ่งที่คุณครูนั้นปรารถนาที่สุด ก็คือต้องการให้นักเรียนนั้น เป็นคนดี และประสบความ สำเร็จในชีวิต ไม่ว่านักเรียนนั้นจะจบ ปีการศึกษาไปแล้ว คุณครูก็ยังคอยมองดูนักเรียนอยู่ห่างๆคอยมองดูอยู่ไกลๆหวังที่จะให้นักเรียน กลับมา มาบูชาครู มาเคารพครูอีกสักครั้ง อันนี้เป็นความภูมิใจของคุณครู วันหนึ่งถ้านักเรียน โตขึ้นมา นักเรียนสำเร็จ เรียกว่ามีความประสบความสำเร็จในชีวิต วันหนึ่งนักเรียนกลับมาหาคุณครู ถ้าคุณครูยังมีชีวิตอยู่ นักเรียนจะเห็นน้ำตา ของคุณครูเพราะคุณครูนั้น ปลื้มปิติ ที่เห็นนักเรียนประสบความสำเร็จ และ นำความสำเร็จนั้น มาให้คุณครู ได้ชมเชย อันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่สุดของคุณครู ในความคิดของพระอาจารย์ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็ขอฝากเรื่องความกตัญญูกตเวที ให้กับนักเรียนทุกคน ได้ รู้และทำการตอบแทน บุญคุณของผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งนอกจากพ่อแม่ นั่นก็คือบุคคลที่อาจารย์ ได้เล่ามาแล้วนักเรียนก็คงรู้อยู่ในใจว่าคือใคร เจริญพร
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ องค์ กล่อมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น